สวัสดีค่ะพี่น้อง FC ทุกท่านค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องซ้อเขียวพารวยเช่นเคยนะคะ พี่น้องคลิปนี้มาแบบเร่งด่วนเด้อย่านมันคือภูมิยวน วัดดงน้องตาลเลขพ่อธรรมมื้อนี้เป็นวันหวยออกหวยลาวค่ะ ไปวัดพระอัน น่าให้มาจังใดพ่อธรรมจังมาเป็น คือ ส่งลงอีกแล้วค่ะ พี่น้อง ก็เลยอยากฝ้าวทายทำให้พี่น้องเบิ่งในช่วงขณะที่ ถ้ำกำลังลงนี่ถ้ำกำลังซองอยู่นี่ เราสิให้ตัวใดเราสิให้พี่น้องหวยลาวว่าสั่นไปทายถ้ำดูว่าสั่นแล้วว่า ไปเอาหวยลาวพี่น้องเราได้ยินว่า FC โทรมาว่าหวยลาวตัวใดตัวใดเราได้ยินจังสั่นล่ะพี่น้องเราเลยคุ้มซอยเขียวไปทายเอาหวยลาวลงให้พี่น้องเดี๋ยวไปเบิ่งสถานการณ์ที่ว่าถ้ำลงแล้วมันจะเป็นแบบใดแล้วเราสิเขียนเลขให้ตัวใดพี่น้องมื้อนี้อาจจะมีโป๊ะแตกให้กับพี่น้อง FC ก็ได้ถึง 6 ตัวเลยก็ได้ ไปเบิ่งพี่น้อง อะไรมันไม่แน่มันก็อาจจะแน่นอนก็ได้นะคะ อย่าฝ่าว่าให้คนบ้าบ้าบ่พ่อปัวบ้าปวงจังซี่ล่ะมันบ่แน่เดิพี่น้องสิว่าบ้าก็บ่แม่นบ้าสิว่าจังใดดีก็บ่ดีเนาะ ค่ะ เดี๋ยวเฮาไปเบิ่งอย่าถืออย่าซ่าผิดพลาดกันใดขออภัยค่ะพี่น้องไปเบิ่งช่วงถ้ำลงนี่ละลักษณะของคนถ้ำลงนะคะ ไปเบิ่ง ช่วงที่เฮากำลังจะมีโชคบุญภาวาสนาทรงยังคอยได้เชื่อและศรัทธาเท่านั้นจึงจะบังเกิดแก่ท่านผู้รู้ สวัสดีค่ะพ่อถ้ำ
ครับ
เมตตาว่าสันว่าในคลิปนี้เพิ่นตั้งฉายาเพิ่นว่าพ่อถ้ำเมตตา โอ้
กระจูเลยพี่น้อง
หวยลาวพัฒนาเนาะพี่น้อง เอาเพิ่นมีแนวสิมาเว้าสู่พี่น้องฟังเพิ่นไปวัดพระนาให้มาเพิ่นเลยอยากให้พี่น้องลงเลขลาวมื้อนี้อยากได้เลขลาวว่าซั่น ก็เลยสิลงเลขลาวให้พี่น้อง FC แบบท่านอกท่านใจเร่งด่วนกระชั้นชิดขนาดจักไปได้เลขมาแต่เงาได้บุ <laughs> พี่น้องเอ้ยไปวัดป่าพระนาให้มาไปเว้าเลขไทยมาว่าหั่น ก็เลยอยากสิลงเลขตัวนี้ให้กับพี่น้อง FC เบิ่งว่าจะเข้าลาวบ่เพราะว่าเพิ่นไปเห็นมาแต่ไสบ่เอาให้เพิ่นเว้าสู่ฟังซะ
อ่ะครับ เข้าสู่รายการ อีสาน บ้านเฮา สยามเมืองยิ้ม อิ่มเอิบ บางที่ก็กำเริบเสิบสารจนลืมอ้ายลืมพี่ ฟังเล่าเฮานี่บ่แม่นคนอื่นคนไกลเด้ บัดนี้ เฮาเล็งเห็น เส้นทางชีวิตของฝั่งลาวเวียงจันทน์น้ำโขงกันน้อยเดียวหนึง เนาะเฮ็ดสะพานข้ามได้หรอก ฝ่าไปท่องแข็งบุรีกำชัย แล้วก็ กำแพงนคร ภูธรไป เป็นผู้ใหญ่หลาย แต่ก็น้อยหน่อย เนาะ เย็นจ้อย บุญบ่ถึง ผู้เจ้าฮู้แล้วเนาะความหมายนี้ พระเจ้าเซิงหลา เขาถือว่าทรงดำ การกระทำของเขา อยากอยู่รอดแม่นบ่ล่ะ สืบสาวแล้วเรื่องไก่เนาะ เพราะฉะนั้นเฮาสิคืนให้ ในไทยทรงดำ 15 ปี เพลงสาเจ้าต้องคืนมา ให้เฮาได้ยิน เพื่อจะสิรื่นเริงบันเทิงใจอยู่ต่อไปอีกยาวนาน อ้ายน้องของผู้ข้า เชื่อเถอะนะ เฮาให้ มื้อนี้เฮามาเกิด มื้อนี้เฮามาประเสริฐ มื้อนี้เฮามาให้พวกเจ้าได้รับส่วนบุญนั่นนะ แกะกล่องมองเห็นทางดีๆ วาสนามีให้กับพวกเจ้า ฟังเอาไว้ อย่าได้เถียง เฮากลับชาติมาเกิดนะ ความประเสริฐอยู่กับพวกเจ้า เฮามีไว้แค่ให้พวกเจ้า คันพวกเจ้ารับบ่ได้ เฮาก็บ่ฮู้สิว่าจั่งใด เฮาสิเว้าเรื่องเลข บ่ได้เสพ บ่ได้สม บ่มีอารมณ์หมายอิหยังจักอย่าง แต่เฮาหาทางซอยแก้ พวกเจ้าบ่แย่ในรัฐบาลลาว เลขที่เฮาให้มื้อนี้ มื้อแลง มื้อนี้ เอาเลขมา เอาเลขสิออกมา
โอ้ย เวลาบ่ทันได้อยู่ ไปได้มาจั่งใด เลขเว้าสู่เพิ่นฟังแหน่
เฮาบ่ได้สนใจเวลา
เออ
เฮาอยู่เหนือกาลเวลา
<laughs> พี่น้องฟังเบิ่งเด้อ อยู่เหนือกาลเวลาว่าซั่นพี่น้อง
กะเทพเจ้าเหนือกาลเวลาสิออกมาเอาเลย ซุมนี้สั่งฟังกับฟัง ผู้ใดออกก็ออกไปเลข ออกให้มันถูกที่เฮาให้นะ คันสมมุติเจ้าเสียหายเด้ 334 พวกเจ้าเล่นเลขอิหยังเฮาบ่รู้บ่สนใจ เฮาต้อง แล้วก็ 42 เลขสองโต 42 เลขสามโต 334 เลขหกโต พวกเจ้าไปหานำหนี้ ธ.ก.ส. มาซื้อเอา เอามาให้ เข้าใจเนาะ ภาษาลาว
เว้าคือคนปวงหลาย
ก็บ่คือปวงเลยล่ะ พระเจ้าเปิดโลก เป็นเจ้าของเจ้าของโลก
โอ้
มันมีหลายภาษา คำว่าจานี่ คันพวกเจ้าบ่เข้าใจก็อย่าเข้าใจเถอะนะ เฮาบ่ได้อ่อนซ้อนปานนั้น กูเว้าคือจริง แต่บ่ได้ยโสจอง กูสอน เยาไว้ลูกหลานกูใต้ร่มเงาสาวพัดนะ มันสิดี เพราะกูสอนไว้จังซี่ กูมีอายุมาตั้งหลายล้านล้านปี มาฮู้ซ้ำกูปี สิเสียแกงแสดงให้รายละเอียด โอ้ ซ้ำปัจจุบัน กูสิเฮ็ดได้จังใด บ่มีอายุขัยอยู่ในแนวปานนั้น ก็รวบมาตัดตอน แม่นบ่ มึงเบิ่งใส่ ไอ้สิกรอบ บ่มีราคาเด้อ บ่ทุกขายนะ เอา มื้อแลงบ่เฮ้ย มื้อแลง เอาเลขมื้อแลงเนาะ หวยลาวพัฒนาบ่เขาเอิ้น หวยลาวพัฒนา หวยรัฐบาล เบิดบ้าน ซื้อเลย ซื้อแล้วสูอย่าพากันหนีเด้อ ยืนถ่าเอาเงินนะ บาทเขาบาทเท่าใดวะ
บ่รู้
โอ้ บาทบ่รู้ บาทบ่ เรื่องของสู กูบ่สนคือกัน อันนี้ ถามซ้อเขียวพารวยนะ ผู้เขาให้หวย เว้าสู่ฟังว่า เขาบ่รู้หรอก เรื่องของสู เอาเลขเขาให้อิหยัง เดี๋ยว 334 เลขมื้อแลงเด้อ ยี่เขียนให้ ก้มก้มกล้องเลยไหม หน้าบัก
โอ้ย ถ้ำ ไกลอยู่หั่นเด้เนาะ
เออ นี่ล่ะ คนดีแปลว่าวาสนาดีที่สุดคือโลก ความโชคดีอยู่ผู้ มันอยู่ที่ผู้ซื้อเลขนะ ผู้ซื้อถูก 334 เนาะ มันก็เขียน อันนี้ 431 มาแต่ใด โอ้ ข้างหน้าเราลอตเตอรี่ คันผู้ใดซื้อเลข 431 เดี๋ยวก็มา 334 ได้รางวัลที่ 1 สู้เฮ็ดอีหยัง นู่นแหละกูนะ เอาเลขท้าย เลขท้าย โอ้ย ปากกาจะมาขีดที ทำไมมาดู ออกให้มันครบเด้อ นี่ มี 4 มี 3 มี 1 อันนี้ 331 อีกเด้อ เดี๋ยว กูลืมเลย 334 โอ้ ยังหมุนเนาะกู 334 แล้วก็มา 4 ที่ว่ากัน 4 เนี่ย จ้ะ นี่บ่รู้ดอก กูมั่ว มั่วดีๆ นี่ล่ะ ลาวพัฒนา คันซ้อเขียวกล้าลงคลิปนี้ โอ้ เขาสิดีอยู่ฮอดหลายล้านชาติ โอ้ย เดือน 4 บ่นี่
วันที่ 4 มีนา 67
โอ้ วันที่ 4 มีนา
67
67
ค่ะ พ่อธรรมเมตตาให้ได้ 334 42 นะคะ ตัวหน้าที่เพิ่นเขียนให้ เพิ่นเขียนให้ 431 ว่าซั่นค่ะพี่น้อง เพิ่นหังบ่ได้ เพิ่นมาเขียนให้หว่างลงสัมภาษณ์นั่นเนาะพี่น้องค่ะ ค่ะ แต่ว่าซ้อเขียวบ่ได้ต่อให้ เพราะว่าเพิ่นว่าก็มาเขียนเนาะ ค่ะ ต้องซื้อก่อน 334 นะคะ ตัว 431 นี่ ถ้าพี่น้องถืกโชคนำพ่อธรรมเมตตา พ่อธรรมอาจสิมาฮอดบ้าน คนดีแปรบ้า ผีบ้าก็ว่าได้ บ้าบ่พอปัวพี่น้อง โชคลาภมันมาได้ กับความบ้าบ่พอปัวนี่ล่ะ
แต่เมียก็เป็น
ใส่ดู
พี่น้อง
เบิ่ง เบิ่ง เบิ่ง
เป็นบ่อยากเชื่อ
สิเขียนใส่ให้
เหลือกินเหลือใช้อยู่นี่ก็
นี่ อิหยังก็ล่ะ 431 นะคะ นี่ เพิ่นมาเขียนให้
เนี่ย
ยกขึ้นมาให้พี่น้องเบิ่ง
นี่นะ
เอายกมา ยกมา
431
เออ นี่ล่ะพี่น้อง เลขพ่อธรรมเมตตาเนาะ ในหวยลาวพัฒนาคนดีแปรบ้า ค่ะ เพิ่นให้โชคลาภเนาะ ไอ้หกตัวเลยพี่น้อง หกตัวนะคะ ให้มา 431 334 นะคะ แล้วก็ 42 ให้ซื้อแบบนี้ดิพี่น้อง เชื่อและศรัทธาเท่านั้นที่จะบังเกิดความฉลาด ความถูก ความโชคลาภจะบังเกิดแก่ทุกท่านที่ศรัทธาค่ะ สวัสดีพ่อธรรม ขอบคุณหลายๆ ในคลิปนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ
สาธุ ให้ลูกหลานได้มีเงิน